ก็อีก
รอรออีกแล้ว
เออ
อ่ะ
อะไรเริ่มเริ่มเลยครับ
อ่ะพูดถึงงานวันนี้ก่อน
เอาวันนี้ค่ะกับซัมซุง
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่เลย
ครับผม
ครับวันนี้ก็แบบมาเปิดตัวนะครับทีวีของ Samsung นะครับ
ครับ
ก็มี
รุ่นที่พูดคือรุ่นไหน
Neo QLED 8K นะครับ แล้วก็มีตัว 4K ด้วยนะครับ
ครับแล้วก็ของเตที่อีกตัวหนึ่งที่เป็นจุดขายก็ตัว OLED เหมือนกันนะครับก็จะมีหลายตัวให้เลือกในงานเลยแล้วแต่สภาพแล้วแต่เขาเรียกว่าสภาพการใช้งานของแต่ละคน
อืม แล้วมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบไลฟ์สไตล์ด้วยก็คือเป็นแบบ
แล้วแต่สภาพดูแย่แล้วแต่สภาพ
The Frame เอาไว้แบบตกแต่งในบ้านเป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบกรอบรูปที่แบบสามารถแบบเข้าได้กับทุกมุมของบ้านแล้วก็แบบปรับได้เรื่อย
คือไม่ใช่แค่ตกแต่งนะเป็นผลิต ของตกแต่งบ้านที่ใช้งานได้จริงก็คือเป็นแบบกรอบรูปที่เป็นลำโพงด้วยหรือเป็นทีวีที่เป็นกรอบรูปด้วยอะไรเงี้ยก็คือทุกอย่างมันทำให้บ้านเราดูแบบมินิมอลดูสวยขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องแบบไปแบบมีลำโพงอะไรที่อันนี้แบบ
ๆถูก อืม
เกะกะอะไรเงี้ยอันนี้คือสามารถใช้ของที่เป็นฟังก์ชันให้เป็นแบบให้เป็นดีไซน์ได้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ คืออย่างตัว Music Frame ครับคือปกติแล้วเราอาจจะมีลำโพงวางซ้ายขวาเงี้ยมันจะดูแบบดูขัดตาว่าเอ้ยดูเป็นรูปลำโพง
ไม่มินิมอลนะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบเป็นกรอบรูปแล้วแล้วก็แบบ
ห้องเราก็จะมีความเหมือนแบบนิทรรศการหนึ่งหรือว่าเอาไปไว้ห้องนอนอะรูปไปหัวเตียงเงี้ยอาจจะแบบแล้วเปลี่ยนรูปคือปกติถ้ารูปหัวเตียงเป็นรูปทั่วไปนะ
ใช่ ถูก
อาจจะเบื่อ
เราเบื่อแต่นี่คือแบบวันๆก็เปลี่ยนไปสิวันนี้เมนใครก็เปลี่ยนเป็นรูปคน
เบื่อ
แล้วพอเป็น
นั้น
แรง
Music Frame วางที่หัวเตียงปุ๊บตอนกลางคืนแบบอยากฟังเสียงแบบ
เสียงกล่อม
อ่อนๆแสงกล่อมเปิด
432 Hz ใช่ไหม432 Hz
432 เฮิร์ตซ์เปิดปึ๊บปึ๊บ
กล่อมหลับอีกยังไม่ทันได้เปลี่ยนรูปเลยหลับละ
ก็คือ กล่อม
ควบคุมได้ด้วยแอปเดียวด้วยใช้แอปเดียวควบคุม
เราได้เอาไปใช้แล้วเนาะ
แอปเดียวมี Smart Thing ควบคุมทุกอย่าง
Smart Thing ได้หมดเลยสามารถแบบเปิดปิดแอร์เปิดปิดไฟได้หมดเลย
อันนี้จะอยู่ในแบบใช้ทีวีเป็น hub ใช่
ใช่
ได้ลองใช้หรือยัง
ลองกันหมดแล้ว
อะไรนะครับลองแล้วใช้มือถือเป็น hub ก็ได้มีแอป Smart Thing ในมือถือก็ใช้ได้เหมือนกัน
อ่านหน้าจอเป็นรูปอะไรของเธอ ไม่หน้าจอทีวี
หน้าจอทีวี
อ๋อ
หน้าจอ
อันนั้น
หน้าจอทีวีเธอเป็นรูปอะไร
เนี่ยชอบทำให้ตกใจ
เปลี่ยน
ไม่หล่อเลย
ก็จะเป็นรูปแบบเขาจะมีแบบแกลเลอรี่เป็น store ขายกว่าแบบมากกว่า
เออ
ใช่เหมือนเขาเรียกว่าเขา
2,500
co กับทางแบบเหมือนแบบ
แกลเลอรี่ทางแกลเลอรี่
สถาบันแกลเลอรี่แห่งชาติ <laughs> อันชื่อนั้นอ่ะผมจำชื่อไม่ได้แต่แบบเหมือนก็จะรวบรวมรูปภาพ
มีรูปแบบที่
สวยๆรูปภาพดังๆใช่รูปดังๆที่แบบเราสามารถแบบปกติต้องไปดูตามพิพิธภัณฑ์แต่เนี่ยดูอยู่ในบ้านเราแล้วให้สีสัน
รูปที่ถูกกฎหมายเยอะ
ดูผ่านทีวีเราได้เลย
อะไร ที่สมจริงมาก
เหมือน มันเหมือนจริงมากเหมือนแบบดูด้วยตาตัวเองเขาบอกงั้น
ใช่ ราวกับรูปนั้นมาประทับที่บ้านเราเองเลย
ที่บอกรูปดังๆเอารูปเธอสองคนได้ไหม
ได้
เอา
อ่าเหรอ
ให้คนอื่นพูด
ได้ไหม
ได้สมมติว่านึกออกว่าใครมีเราเป็นเมนเนี่ยก็
ได้นะเออ
ไม่
สามารถไปซื้อเนี่ย The Frame มาแล้วก็เอารูปเรา
เราสามารถเปลี่ยนรูปเราได้ไหมเปลี่ยนเลนได้ไหม
แขวนแล้วอีกวันหนึ่งเปลี่ยนเมนแล้วก็เปลี่ยนอีกคนหนึ่งก็ยังได้เลย
เขาเปลี่ยนเลยเห็นไหมสะดวกมากถ้าเกิด
เออ
ตอนแรกเนี่ยสมม
เหมาะมากสำหรับคนที่มีหลายเมน
ติปกติ มีเป็นเต-นิวอยู่ปุ๊บอุ๊ยอยากจะเปลี่ยนเป็นออฟกันเนี่ยมันต้องดึงออกเปลี่ยน
เออ
ใช่
ออก
เออ
ก็
อันนี้ไม่
เสีย
คือเปลี่ยน
ต้องเลย
เวลา
เลย
เพื่อไม่ให้โป๊ะแบบว่าสมมติวันนี้เต-นิวไปเยี่ยมบ้านเนี่ยนี่ฉันเมนเธอนะ
กดเปลี่ยนได้เลย เอ
เออ
อีกวันหนึ่งเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนรูปมันฟังก์ชันสุดๆครับ
อ แค่จิ้มนิดหน่อยปุ๊บเปลี่ยนเลย
แต่เราชอบฟังก์ชันอะไรมากที่สุด
เออ
โหชอบหลายอันเลยอ่ะ
เสียงไหมเสียงดีไหม
เสียงก็ดีชอบการแบบชอบทุกอย่างที่ใช้ AI มาแบบ upscale ได้แบบ upscale ให้แบบภาพ
อืม
smooth ขึ้น upscale ให้ภาพละเอียดขึ้นแบบสุดเราดูคอนเทนต์เก่าๆปกติเป็นคนคือเราเติบโตมาในยุค
ไอชอบมันเดียวกัน
ค่อนข้างเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคอนเทนต์ที่เราดูบางอันอ่ะมันยังตราตรึงอยู่แต่มันเก่า
จริงอย่างจอสเงี้ย
มันก็จะไม่ค่อยชัดนึกออกปะเพราะฉะนั้น
ดู อนาคอนดาที่มันจะดูเนี่ยดูไงอะ
ใช่ เนี่ยหนังที่ดูยังเป็นภาพทำตาสวยอย่างนี้อยู่เลย
โอ้โห
ยังไม่แบบยังไม่เป็น16:9ยังไม่เป็น 21:9เลยอ่ะ
เออ เออ
ดูใน TikTok หรือไงวะหนังเนี้ย
มันเป็นแนวแบบอย่างนี้อยู่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูคอนเทนต์อย่างเงี้ยเราก็จะทำแบบได้อรรถรสเพิ่มขึ้นเพราะเขาจะ
อย่างนี้นะ
upscale ขึ้นให้แบบภาพคมชัดขึ้น
โอเทียบเท่าแบบขึ้นมาเกือบใกล้เคียง 8K
ใกล้เคียงใกล้เคียงใช่
อ่ะเราจะชวนกันไปดูบอลที่ห้องไหม
ดูบอลเตจริงเตเขาไม่ค่อยดูบอลครับ
อืม
ส่วนผมเนี่ยก็จะดูบอลแต่ก็แบบ
ดูเหรอไม่ค่อยดูปะ
เป็นสายเชียร์แบบเชียร์ตามเพื่อนสมมติว่าวันนี้เพื่อนเชียร์แมนยูก็แบบเชียร์ตามถ้าเกิดไปกับพี่นิกกี้ก็จะแบบเชียร์แมนยูแต่ถ้าเกิดไปกับ
ใช่ เชียร์ตามเพื่อน
สมมติกับเพื่อนที่แบบดูลิเวอร์อย่างออฟเนี่ยก็จะต้องเชียร์ลิเวอร์ตามเพื่อนหรือไปกับไทยแทงก็ต้องเชียร์อาร์เซนอล
ก็จะ อืม
แบบเป็นทีมไป
แล้วแบบนี้คอนเทนต์ไหนที่เราจะดูด้วยกันได้บ้าง
คอนเทนต์ไหนดูด้วยกันไม่มี
น่าจะโปเกมอนครับ
อ๋อ
โปเกมอน เราสองคนแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาล
โปเกมอนเนี่ยสมัยแก๊งล็อกเก็ตเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยชัดละ
ใช่
เออก็
ต้อง upscaling ขึ้นมาหน่อยใช้ AI upscaling ขึ้นมา
เออเอออ่ะ
อ่ะสองมุมฝากเลยค่ะ
สุดท้ายละเออฝากหน่อย
พอแล้วเหรอ
ฝากเลยค่ะ
ฝากหน่อยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ฝากก่อนฝากก่อนคุณเดี๋ยวเข้าเรื่องคุณแล้ว
ฝากก่อนเดี๋ยวคุยต่ออีก
เด็กใส่
เออ
เร็ว
มีเยอะเลยเธอเราต้องคุยกันอีกประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับก็ฝากด้วยนะครับผมกับ Neo QLED นะครับมี
ลองแล้วเหรอคุณเตคุณเตลอง
8K แล้วก็มี 4K ด้วยนะครับ แล้วก็ทาง OLED ก็มี OLED นะครับผมแล้วก็
มี OLED มีหมด
The Frame ก็ Music Frame ด้วยนะครับผมวันนี้มาเปิดตัวนะครับ งานของเราอยู่ที่
ใช่
Central World ที่ Eden 1นะครับผมก็อยู่ถึงวันอาทิตย์ที่
ใช่
21 นี้เลยนะครับ
มาลองก่อนแล้วจะต้องมีติดมือกลับบ้านแน่นอนเพราะว่ามันเมื่อกี้เห็นเขาเรียกว่ามัน
มันว้าวมันว้าว
ตาหลุดอ่ะถ้าเป็นสัตว์น้ำตาลนะคือเห็นแล้วมันต้องค่อยๆจับตา
ตอน
เดี๋ยวนี้เขามีนี้ไม่ใช่เหรอมันบึ้งอะไรนะ
มันตาหลุดอ่ะ อะไรนะ
มันปึ้ง
อืม
อันนี้ไม่เคยได้ยินคืออะไรอ่ะ
มุสาวอ่ะ
โอ้ยปึ้ง
ปึ้ง
อันนี้คือ
แล้วทำอย่างนี้ด้วย
ไปดู
ใหม่ล่าสุดเหรอ
คืออะไรอ่ะ
อันล่าสุดไม่ได้
เออ
นี่เห็น
มุสาวาปึ้ง
ในคนทำแต่ยังไม่เห็น original
เออยังวิปึ้ง
สะ จะใช้มุสาวะเพื่อนกับ
เออ
ใคร
ซัมซุงได้ไงบ้างอ่ะ
เป็น original อ่ะ
นี่ปึ้งอยู่
อ๋อนี่คือมันคือจึ้งเหรอ
เออ
โอเค
อ๋อ
ศัพท์ใหม่เป็นปึ้ง
โอเคครับ
มาดิ Neo QLED 8K ปึ้ง
ปึ้ง พอ
เฮ้ยไม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พร้อมกันพร้อมกัน
ได้ปะ
โอเค
อ่ะ
อ่ะ
5 4 2 Neo QLED 8K
ปึ้ง ถูกไหม
ใช้ได้แต่ว่าใช้
แต่มา energy มัน
ใช้ได้เลย
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวครั้งหน้าขอไป
แอปพลิเคชันนี้ได้ไหม
ใช้ได้
ทำเองที่ถูกต้องอันนี้ยังงงอยู่
เออ
ยังไม่เคยเห็น original เป็นของใครอ่ะ
เดี๋ยวกลับไปดูนะคุณเต
โอเคโอเค
อันนี้เขาทนทานนะ
ระวังนะระวังนะ
กรอบรูปที่มันบางเฉียบ
เออ
ใช่ถ้าไม่ทนทานเขาไม่จ้างผมมาหรอกเพราะผมจะทำเขาพังได้
โอเค เออ
ผมไม่งั้น
เออ
เขาต้องมั่นใจแล้วผมทนจริง
เนี่ยผม หล่นไปนะ
โอเคเดี๋ยวฉันไปซื้อแล้วเพราะมันดีจริงโอเค
อ่ะ สงกรานต์
เป็นยังไงบ้าง
สองหนุ่มไปไหนกันมาคะคุณ
ก็จะเป็นตัว OLED ตัวที่มันเป็น
ไม่สงกรานต์แล้วหนูสงกรานต์
เอออยากหมดแล้ว
สงกรานต์แล้ว
ละเออสงกรานต์ละ
ใครเขามีเทคโนโลยี AI แบบ
สงกรานต์เออ
สงกรานต์เอาพูดตรงๆนะ nature เป็นคนไม่ชอบเล่นน้ำตั้งแต่เด็ก
เออ
คือเด็กๆอ่ะมัน
เป็นภาพเล่นน้ำเลยนะล่าสุด
แต่ว่าเหมือนแบบแต่ถ้าตอนที่เพิ่งไปเล่นอ่ะมันก็สนุกดีนะเพราะว่าเล่นกับแฟนๆไงก็คืออย่างนั้นนะ joy แต่ว่าเหมือนแบบตอนเด็กๆที่โดนบังคับออกไปเล่นที่รถกระบะแล้วมันฝังใจอ่ะแล้วเราไม่ชอบเล่นแต่เราก็ต้องอยู่บนรถกระบะแล้วก็ เมื่อไหร่จะเสร็จจะทีมันทรมานเหมือน
มันทรมานเหรอ
มันคือมันแบบกลับก่อนก็ไม่ได้
พี่น้องออกไปเล่นเราก็ต้องออกไปอะไรเงี้ยกลับก่อนก็ไม่ได้แต่จะชอบใช้วิธีแบบเสร็จพอถึงปั๊มอ่ะก็คือหนีเข้ามานั่งข้างในรถกระบะแล้วไม่ชอบอะไรเงี้ย
เออ เพราะมันหนาวมันหนาวสั่นเหรออะไรหลังรถ
ไม่ ไม่รู้มันดูคนเยอะๆแล้วก็สาดกันไปสาดกันมาแล้วก็เย็นๆแล้วก็เลยไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดที่เพิ่งไปมากับแฟนๆอันนั้นหนุกเพราะว่าแบบทุกคนแบบ
แต่
คือถ้าไปอย่างนั้นนะเต joy ได้แต่ว่าถ้าเหมือนให้ออกไปเล่นเองอาจจะไม่ค่อย joy อะไรเงี้ย
เอาง่ายๆคือถ้าเกิดจ้างไปเราก็ไปครับ
มันก็ง่ายเกิน
แล้ว
แต่เธอเคยเล่นปะ
นิวล่ะไปเล่นที่ไหนมาเพราะว่าคุณเตเขาแบบฝังใจมา
นิว นิวก็เป็นคนที่แบบปกติไม่ได้เล่นน้ำเลยครับผมแล้วก็ตั้งแต่เด็กๆแล้วคือก็มีแบบเด็กๆก็คือต้องขึ้นรถกระบะอย่างนี้เหมือนกันครับแล้วก็
อืม
ใช่
เหมือนแบบ feel เราเหมือนแบบ ไม่รู้สึกว่าการแบบเปียกทั้งตัวแล้วมันจะแบบ สนุกอะไรขนาดนั้นเลย
แต่ออกไปแรดมาสงกรานต์นี้
ว้า
ใช้คำว่าแรดได้เลยเหรอ
เออใช่
ออกไปข้างนอกออกไปข้างนอก
เย้
ถ้ามีตัว
ออกไป
AI เนี่ยขอรบกวนดูดให้
เออเออเออได้ได้
แฮปปี้ไฟลงหน่อย
คำว่าแรดมันเบาลงนิดนึงนะครับโอเค
ริมลงริมลง
มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่มีอะไรคือ
ออกไปเที่ยวมา
เอาไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยว
วันที่สักวันนะครับพอดีว่าซ้อมคอนเสิร์ตอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็พี่ๆทีมงานกันอะไรเงี้ยเขามาคุยกันว่าเออจะไปแบบไปเล่นน้ำที่แถวไหนนะตัว R ตัว C ตัว A
แถวย่านหนึ่งแถวย่าน
ย่านหนึ่งย่านหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ย่านหนึ่ง
ย่านหนึ่งในประเทศไทย
ย่านหนึ่งในประเทศไทยแล้วก็พอดีเขาบอกว่าเอออยากไปกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับการอัตภัณฑ์ก็ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอเคเพื่อนเราเยอะดีก็รู้สึกไปดูอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เข้าไปในงานก็โอเคครับก็สนุกดี
ไปสนุกไหมอ่ะรีวิวหน่อย
สนุกไหมอ๋อก็เป็นคำถามที่ถามเหมือนกันเลยเดินเข้าไปถึงในงานปุ๊บเขาสาดน้ำเสร็จปุ้ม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 เสร็จปุ๊บเดินมาถึงโต๊ะบอกว่านี่สนุกกันแล้วใช่ไหมครับทุกคน ก็เป็นคำถามที่เหมือนกันคือไม่รู้ไงว่า
ไม่แต่มันแล้วแต่คนจริงๆไงคืออย่างแบบเพื่อนเราบางคนน่ะอย่างสมมติซิงเซิงอะไรเงี้ย
ไม่รู้ว่าสนุกคือแบบไหน
กันเกินอะไรเงี้ยก็สามารถไปได้ทุกวันเลยอะสมมติเล่น3-4
การเกินจริงสุด
วันก็เล่นได้ทุกวัน
ทำไมเขาสู้ชีวิต
อาจจะ
ใช่
กันจัง
จอยอาจจะจอย
ไม่เขาสนุกไงคือมันคือความสุขของเขาอ่ะซึ่งความสุขของเรามันไม่เหมือนกันซึ่งผมความสุขของผมคือในช่วงสงกรานต์คือถนนที่โล่งมากแล้วก็
เออ
จริง
ออกอยู่บ้านแล้วก็จัดของแล้วก็ออกไปทำงานก็ออกไปชิลๆแบบรถไม่ติดอะไรเงี้ยชิลดีมาก
ในขณะที่ผม ก็ผมออกไปแค่วันเดียวคือมีคนอื่นเยอะส่วนวันอื่นผมนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน
โอ้
เรื่องจริง
ยสาธุสาธุดิสาธุสาธุ
อันนี้คือเรื่องจริง ไม่ได้มูสาววาปืน
สาธุ
ว่าปึ๊บ
แต่คุณเตรูป
สาวว่าเป็ก
สงกรานต์ล่าสุด
ว่าเป๊ก
เออ
แฟนๆก็แซวว่าขนาดเปียกยังหล่อเบอร์นี้เลย
เออ
ก็ไม่เปียกไม่หลอกไงก็เลยต้องอาศัยตอนเปียกเอาเนี่ยแหละ
ไม้เปียกเพราะเขาบอกว่าคนจะหล่อที่สุดต้องตอน
พอเปียกปุ๊บแบบทำเป็นเสยผมได้ไง
ต้อง
เปียกไง
เปียก
เออ
คนจะหล่อที่สุดก็คือตอนเปียก
ไม่แต่ตอนแรกอะขอเล่าหน่อยงานนะคือตอนแรกเขาบรีฟว่าแบบเปียกเล็กน้อยคือก็เลยไม่ได้เอากางเกงในมาเผื่อไม่ได้เอาอะไรมาเผื่อเลยผ้าเช็ดตัวอะไรมา
อันนี้จริงๆไม่ต้องพูดก็ได้แต่ว่าแบบไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
detail ลึก detail ลึก
ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาเปลี่ยน
อยากเล่าอยากเล่าอยากเล่า
ไม่ได้เอาอะไรมาเปลี่ยนเลยเพราะตอนแรกบรีฟว่าเปียกเล็กน้อยก็เซ็ตผมแต่งหน้าถ้ารู้อย่างนั้นนะ
อ่า จะไม่เซ็ตอะไรเลย
จะไม่แต่งหน้าจะไม่เซ็ตผม
เออ
เออแล้วก็จะ
อันนั้นคือเคล็ดลับที่เปียกแล้วหล่อหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
โอเค
เล่นไปทางนั้นซะแล้ว
ติดใจแล้วยังติดใจแล้วยังพอได้ไปเล่น
แต่นิวยังไม่เห็นภาพเปียกเลยนะคุณ
นี่หรอครับจริงๆนิวแบบออกไปตอนกลางคืนนั่นแหละครับ
อืม
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ ไม่ค่อยมีใครเห็นเท่าไหร่
ไฟไม่ค่อยพอใช่ไหมเลยไง
ใช่ครับผมใช่
เออ
ก็ถ้าใช้มือถือที่ถ่ายกลางคืนดีหน่อยก็อาจจะเห็น
เออคืออะไรนะ
เรียกว่าเป็นประสบการณ์ของ
คือ
ทั้งคู่ในปีนี้
ก็ออก ไปแค่วันเดียวใช่ครับ
เออเออเอออ่ะอันนี้ผ่านใน
ก็เหนื่อย
part ของการเตรียมพร้อมบ้างคอนเสิร์ตเราเนี่ยแต่เสาร์นี้เป็นของเพื่อนเราแล้วเดี๋ยวเสาร์ต่อไปเป็นของเรา
ใช่พรุ่งนี้ ครับพรุ่งนี้ก็วันเสาร์
ขอตัวก่อนนะครับ
เออทำไมไปซ้อม
จะไปซ้อม
ซ้อมรีบมากรีบมาก
โอเค
ก็ตอนนี้ก็ผมว่า ทรงๆเหมือนแบบ
ส่ง
85.99% ประมาณนี้ครับ
เออเห็นว่ามี
อะไรนะของเราหรือของกัน
ซ้อมไง
ของออฟกัน
นนท์
เออ
ไม่ของเราสิเออของเราสิ
ของเราสิอัปเดต
ของเราก็ประมาณหนึ่งก็ยังเหลืออะไรที่ยังต้องเขาเรียกว่าที่ต้องปรับเพราะว่าจริงๆอยากบอกเลยแต่ว่าบอกหน่อยแล้วกันมันมีบาง
เก็บรายละเอียด
part ที่มีความแบบ
ติดขัดนิดหน่อย
ติดขัดนิดหน่อยซึ่งมันแก้ไขค่อนข้างหมายถึงว่าเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูงสุดในการแก้ไขเพราะฉะนั้นก็ work กันอยู่อะไรเงี้ยก็นี่แหละครับก็ฝากด้วยนะครับ
ใช่
ทีมงานมันค่อนข้างแตกต่างจาก
เฮ้ยจริงแต่ว่าฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งเต-นิวแล้วก็ทีมงานทุกคน
โอเค
ไม่เป็นไรไม่ต้องลองค่อยๆ
ด้วยเพราะว่า
ไม่ต้องร้อง
พูดค่อยๆพูดไม่ต้อง
ไม่เพราะว่าจริงๆทุกคนอ่ะทำงานแบบเหมือนช่วงนี้มีคอนเสิร์ตเยอะอะไรเงี้ยใช่ไหม
เหนื่อยเหน็ดเหนื่อย
ทางพวกเราอ่ะเหนื่อยทางทีมงานก็เหนื่อยฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับทุกคนใช่พวกเราก็จะเต็มที่ฝากแฟนๆทุกคนเต็มที่ด้วยกับชุดกับเสียงเอ่ยอะไรเอ่ยเตรียมให้พร้อมไปเชียร์พวกเรานะครับ
ใช่
แล้วทีมงานล่ะคะทีมคอนเสิร์ตของเราปีนี้มันแตกต่างจากปีอื่นยังไง
ก็ ครั้งที่ผ่านมาของเราที่เต-นิวเพิ่งมีไป2ครั้งครั้งแรกคือ
ผมก็ traveling concert time traveling ไม่ใช่ The Journey The Journey
Journey เป็นการเดินทางที่ผ่านมาของเต-นิวว่า
ชีวิตเราเป็นยังไงจนมาถึงทุกวันนี้
แต่อันนี้เนี่ยคราวนี้พอเราถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเราจะ
ข้ามเวลา
ใช่เราจะแบบเดินทางไปสู่ช่วงต่างๆของเวลาแล้ว ว่าจะเป็นยังไงก็อาจจะไปดูกันว่าจะจอยไหมอะไรยังไงครับ
คอนเสิร์ตนี้ได้มีการร่วมยังไงบ้างส่วนร่วมยังไงบ้าง
มีสูตรทั้งหมดครับทั้งหมด
โอเคโอเค ไม่ต้องโกรธไม่ต้องโกรธ
ทั้งหมด ทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่ค่อยร่วมกับเรา
หรอ
เออใคร
อ๋อเราคิดแต่ว่าเขาไม่เอาเขาไม่ซื้อ
เรามีหนักใจไหมอะหนักใจอะไรไหมอะ
เอาแล้วเอาแล้ว
มีหนักใจอะไรไหมอะ
ว่าอย่าง อะไรฮะ
ไม่แม่คือเรารู้สึกว่าที่ คืออย่างแบบ หนักใจอะไรหรือเปล่าหรอ คือเอาเลย สิ่งที่หนักใจก็คือไอเดียหรือทุกอย่างที่เราคิดอ่ะมันต้อง match กับสิ่งที่มีด้วยไงสูนะเราไม่ใช่เราเพ้อฝันไปว่าเราจะเอาทุกอย่างอย่างนี้ให้มันดีแต่ว่าสิ่งที่ดีทั้งหมดอ่ะมันไม่สามารถทำใน
แล้วก็สิ่งที่เป็นไปได้อะไรเงี้ย
condition นี้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำยังไงให้ไอเดียทั้งหมดที่เราคิดออกมามันลงตัวใน condition ทุกๆอย่างอันนี้คือความยากของพอมาลองทำที่เป็นเบื้องหลังเองในการคิดคอนเสิร์ตเองมันเลยรู้เลยว่าทีมงานเวลาเขาทำเขาทำยากยังไงอะไรเงี้ยก็แต่ดีนะครับรู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรที่ตัวเองเนี่ยมันก็เหมือนลูกที่เราคลอดออกมาเองอ่ะเราไม่ได้ไปอุ้มบุญอุ้มเบิร์นอะไรแบบว่าเราจะมีความผูกพันกับคอนเสิร์ตนี้เข้าใจปะ
ผ่านมาแต่ละงานเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ใจกับ
เราจะภูมิใจกับเขาอะไรเงี้ย
ๆเก่งมากเก่งมากน้องชาย
ใครน้องมึง
อย่างแขกรับเชิญล่ะคะแขกรับพูดถึงแขกรับเชิญด้วย
แขกรับเชิญขออนุญาตไม่พูดนะครับ
โอเค
เอาไม่ประกาศไปแล้วประกาศไปแล้ว
ก็มีโฟร์กับเจมีไนน์ครับ
เออ
ใช่
ตอนนี้เป็นโพก้า The Journey นะครับก็เจมีไนน์ก็เล่นเป็นลูกเต
อ่าฮะ
อุ้ย อุ้ย
ว่าสามปึ้งไปต่อ
มุสา
จริงเหรอ
มูสาปึ้ง
วาเป็ก
ไม่แต่เพลงดีกว่าเพลงมันจะ joy แค่ไหนเธอมันจะสนุกแค่ไหนเพลงในคอนเสิร์ตอะ
อะไรนะ เพลงจะอะไรนะเจมีไนน์
เพลง
ไม่ใช่เจมีไนน์เล่นเป็นเราตอนเด็กไม่ได้เล่นเป็นลูกเราเจมีไนน์เป็นลูกเราในชีวิตไม่ใช่ลูกเราในชีวิตจริง
อ๋อ ก็แล้วกำลังงงว่า กำลังงงอยู่ว่า
เป็นลูกในมโน เออฉันก็งงเหมือนกันว่า
พูดอะไรผิดเหรอ
จะพูดอะไร
ส่วนฟอร์ดอ่ะเล่นเป็นนิวตอนเด็กก็เลยรู้สึกว่ามีความ relate ก็เลยเรียนเชิญ
อ่า
ใช่
ท่านประธานทั้งสองคนเนี่ย
แต่ว่าลูกอ่ะคือลูก มโนในชีวิตแต่ว่าถ้าเป็นเด็กอ่ะคือเป็นเด็กในโพ
กล้า The Journey
กาเดอะเจนนี่ เออ
เจอปึ้งแน่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ ให้สามคำกับคอนเสิร์ตนี้ที่แล้วก็ชวนแฟนๆหน่อย
อะไรนะพี่รถ
สามคำลูก
อ๋อ
ความพิเศษความปึ้งของคอนเสิร์ตเรา
สามคำคือโพก้าปึ้ง
โอเคโพกาปึ้งโอเคโพกาปึ้งได้ครับ
โพก้าปึ้ง
แล้วต้องเตรียมตัวยังไงบ้างแฟนคลับจะต้องไป
เตรียมตัวยังไงเหรอครับก็
นั่งสมาธิมาก็
นั่งสมาธิอีกแล้ว
ใช่
ปล่อยใจปล่อยจอยแล้วก็
ปล่อยจอย
พยายามเขาเรียกว่าต้องตั้งใจอยากให้ตั้งใจดูเพราะว่า
ก็ดู
คือเราอ่ะคิดเนื้อเรื่องไว้เยอะเนี่ยแบบคิดเนื้อ
มาเลย
ใช่
เรื่องไว้เยอะอยากให้แบบอยากให้ดูแล้วก็แบบพยายามแบบ อยากรู้ว่าเราจะสื่อสารออกไปได้ให้คนเข้าใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อยากให้จด อยากให้จดไว้ด้วยว่าตรงนี้คือ detail ว่า
ใช่
ปะติดปะต่อแน่นอน
อ่ะอย่างบัตรค่ะยังไงคะบัตร
สามารถซื้อได้นะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับก็
บัตรโทษทีขายหมดแล้วนะ
เออไม่คนทางบ้านไงที่แบบ
เอาไม่ อ๋อซื้อได้
คนทางบ้านก็ดู
มาไม่ได้
live streaming ก็ได้ใช่ครับ
ซื้อได้อยู่ครับยังซื้อได้อยู่นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับแต่ว่าก็อาจจะแบบเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนิดหน่อยอะไรเงี้ยใครที่แบบอยากแบบจะเจอ feel จริงๆแบบ feel แบบลำโพงเสียง surround หรือว่าแบบได้เจอตัวเป็นๆตัวจริงๆนะครับก็ยังสามารถหาซื้อกันได้
เออจริงๆอยากให้มาดูแบบจริงๆอ่ะอยากแบบอยากเจอทุกคนแบบด้วยตาเนื้อไม่ได้ด้วยตาในครับ
ใช่ก็เจอกันได้ที่ Union Mall นะครับวันที่ 27 เมษายนนะครับหรือว่าใครไม่สะดวกก็สามารถซื้อบัตรเป็นแบบ streaming live streaming ได้ครับผม
ครับผมเจอได้ที่ยูเนียนมอลล์ทุกสาขาเลยไหม
ไม่ได้
มีสาขาเดียวนะโอเค
เอาคุณเตเห็นเมื่อกี้คุณบอกเห็นตอนนี้คุณมีลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนเหรอครับ
ใครครับ
คุณเอเอ
เอเอครับ
ยังไงคะโดนน้องตกอะไรยังไงครับคุณ
ไม่คือวันนั้นไปถ่ายรายการด้วยกัน
ลูกนี่ลูกเป็นลูกพี่แคนดี้ลากแก่นอยู่รู้ใช่ไหม
รู้
เป็นลูก
คือเรื่องของเรื่องคือไปถ่ายรายการกับน้องๆบัสใช่ไหม
ครับ
แล้วทีเนี้ยอ๋อขอเล่าเลยได้ปะ
เอาได้เอาเลยเอาเลย
ก็เนี่ยแหละก็ไปถ่ายรายการกับน้องๆบัสแล้วทีเนี้ยเต้เป็นคนเครียดอะไรอย่างเงี้ยเครียดว่าเวลาคนที่เราไม่รู้จักอะเราจะเก่งเราจะเครียดเต้ก็เลยเหมือนแบบกลัวคือถ้าเป็นคนที่เราคุ้นเคยแล้วเราก็จะไม่เครียดแต่เนี่ยแบบ12คนแล้วเยอะมากแล้วเป็นเด็กๆแล้วแบบ generation gap ก็เลยเครียดมากก็เลยชวนออฟมา
อืม
ด้วยการเพื่อเหมือนเสริมทัพของคนอายุ
แล้วช่วยไหม
ก็ช่วยเยอะออฟช่วยเยอะเพราะออฟอะเขาจะมีข้อมูลของเด็กๆเยอะเพราะเขาดูการประกวดนี้ไงแต่ก็เลยชวนออฟมา
ได้ 789นี่ Survival ที่ผมดูนะ
ดูเหมือนกันเหรอไม่
แล้วไม่ ชวนเขามาล่ะ
ขอโทษลืมชวน
เออ
นี่แหละแล้วเหมือน feel เราจะรู้เลยว่าเหมือนพอคุยเราก็เหมือนออฟมันก็จะพาเราเดินเข้าไปอย่างเงี้ย
เออ
นี่ไทย นี่พีมาสุนี่มันเขาทำหน้าที่เป็นคนแบบแนะนำแล้วทีเนี้ยเหมือนคือเวลาเต-นิวออฟกันเนี่ยเวลาทำงานกับคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่รู้จักเนี่ยเหมือนเราพอเราทำงานด้วยกันบ่อยมันจะมีการเขาเรียกว่าแบ่งแยกกันว่าคนนี้ดูเป็นแนวมึงรับมือนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าซึ่งดูทรงแล้วอ่ะออฟอ่ะเขาไม่ถนัดเด็กเรียบร้อย
อ่า รับมือกับใครรับมือ แล้วเขาเด็กเนิร์ดเป็นเด็กเนิร์ดแบบเด็กที่แบบ
เขาไม่ถนัดเด็กเรียบร้อยเขาจะรู้ว่าเตอาจจะถนัดแบบคุยกับเด็กเรียบอะไรอย่างนั้นใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวอันเนี้ยกูจัดการเอง แล้วเขาถามว่าเขาก็ถามน้องๆในวงแหละว่าคนไหนไม่ค่อยพูดเขาบอกว่าน้องเอเอไม่ค่อยพูดแล้วทางนี้ มึงเอเอ มึงจัดการอะไรเงี้ย
โยนโยน
เราไม่ได้จองก่อนเราไม่ได้จอง
แล้วเราก็เลยเหมือนฝังความได้เหมือนกล้องในหัวเอเอมึงจัดการเอมึงจัดหลังจากนั้นก็คือ
เหมือนได้รับคำสั่งมาแล้ว
เอเอไม่หยุดเอเอ
เออยู่คนเดียว
เอทั้งรายการจนรู้สึกว่าพอมาย้อนดูก็
ทำไมถึงได้อยากเป็นพ่อ
ไม่แต่เขาพอตอนแรกอะก็
ด้วยอายุแหละครับผมว่า
ไม่รู้จักใช่ไหม
ไม่ใช่อะไรเนาะ
คุณอยากขยี้
ด้วยอายุมัน
ไม่ตอนแรกจะบอกว่าไม่พอไม่รู้จักเลยใช่ไหมแต่พอแบบพอได้เอาคำสั่งมาว่าแบบให้เราต้องคุยกับน้องเออย่างเงี้ยแล้วพอไปคุยจริงๆอ่ะเหมือนเจอความน่ารักของเขาเขาแบบเหมือนจริงๆเขาไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
คือ
อืม
เขายิ้มอยู่เฉยๆแค่นั้นอ่ะ
โทษทีนะถ้าผมพูดอย่างนี้ได้ไหมคือจริงๆแล้วเตสามารถเป็นสามีพี่เคนที่ได้เลยนะ ด้วยอายุเท่านี้สามารถนะแล้วมีสามารถลูกเป็น AA ได้
ไม่แต่พอตอนนี้พอบอกว่าเป็นพ่อ
เออายุเท่าไหร่นะ 10 กว่าหลัก10กว่า
8 17 17
12 อ่ะ
ไม่แต่จริงๆจะบอกว่าไม่ได้น่ารักแค่เอคือทุกคนในวงน่ารักหมด
แล้วหมด
น่ารักหมด
แต่คุณเจมีไนน์ก็
เอ 12เองเหรอ
17
แต่คุณเจมีไนน์ก็คือน้อยใจน้อยใจแล้วนะคุณน้อยจุยแล้วนะ
น้อยจุยเหรอ
ไม่ต้องน้อยใจหรอกครับอันนั้นอ่ะคือมันคือลูกที่
ลูกในใจ
แต่ว่าอันนี้คือลูกที่เราอยากมี
อ่า
ไม่ได้แปลว่ามีเข้าใจไหมครับเพราะว่าเขา
อันนั้นไม่ได้อยากมีเหรอ
มันหล่นไกลต้นเกินอ่ะ
เออ
อันนั้นไม่ได้อยากมีแต่ว่าต้องมี
อะไรอันนั้นหล่นแนบต้น
นั่นแหละ
หล่นแนบต้น
ยืนยันว่าเจมีไนน์ก็ยังเป็นลูกรักมือหนึ่งอยู่ใช่ไหม
เหมือนกันเกินไป
ลูกรักจะเป็นลูกรักสายแบบเนื้อเราก็ต้องแบบเราจะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งและบาทานิดหน่อยอะไรเงี้ย
คุณเต อ๋อ
แต่
แต่เอต้องเลี้ยงแบบไข่ในหินอ่ะเพราะแบบ
ทนุถนอม
พี่เตแต่ว่าพอบอกว่าเป็นพ่อเอเอปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าแม่เอเอนี่คือเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะ
ก็คือไม่ใช่ว่าแค่เรามีหลายลูกเรามีหลาย
ไหนแม่
แม่ด้วย
ภรรยา
ถ้าจะเป็นพ่อเนี่ย ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวจะเป็นลุง
ได้เป็นได้หมดทุกอย่างแต่ว่านี่แหละคือพอเราโตๆแล้วพอเจอเด็กๆแล้วมันจริงๆนะมันจะมีความแบบเอ็นดูเนื้อรู้สึกใช่ป่ะเหมือนแบบยิ่งเด็กๆที่มันเขาเรียกมีความแบบน่าเอ็นดูในตัวคือแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ละคนก็จะมีความเอ็นดูน่าเอ็นดูไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างแบบ
เอ็นดูความเอ็นดูครับจริง
แต่เวลาเขาได้พูดกับเราไหม
อะไรนะครับ
เขาได้พูดกับเราบ้างไหมหลังกล้อง
เขาไม่พูดเลยเลย
ตอนแรกอะไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งมีคนมาแท็กคลิปว่าเหมือนรวมแค่ตัดแค่ทุกช่วงที่เตะ
ได้อยู่กับน้อง
มี interact กับเอมาเอไม่ได้พูดเลยสักคำเลยแต่พูดคนเดียวเลย
เอเอเรียกเราว่าอะไร เขาพูดกับเราบ้างไหม
อ๋อพอที่แบบเหมือนขอบมาขอบแบบมันละเขาเรียกว่าเช็คขอบคุณกันนะเขาบอกว่าเรียกจาน
จ้า โอ้ยเดี๋ยวนะไม่คิดเลยว่าคนอย่างเอจะมีภาวะจารย์
อา จารย์
อาจารย์ไม่เพราะเราเหมือนในเขาเรียกว่าในการถ่ายรายการนั้นเรารับบทเป็นอาจารย์ใหญ่ไง
จารย์เหรอ อ๋อ
อาจารย์ใหญ่คือหมายถึงว่าเป็น
ผ่าตัดนะ
ไม่ใช่ไม่ที่ยังมีชีวิตนะไม่ใช่ที่
ไหนดูสิ
แล้วคุณนิวไม่อยากมีลูกเหมือนเขาบ้างเหรอคะคุณเตเขามีแล้ว
อะไรนะครับ จริงผมว่าการที่จะรับใครมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมันก็เป็นภาระ <laughs> มันเขาเรียกว่าอะไรเป็นเขาเรียกว่า ไม่ต้องใช้คำว่าภาระจริงๆมันคือหน้าที่อันใหญ่ยิ่งเหมือนกัน ก็บางทีก็ไม่ใช่อะไรนะลูกอ่ะเลือกพ่อให้ดี
ลูกเลือกพ่อ
อ๋อลูกไม่ใช่พ่อเลือกลูก
อย่าให้พ่อไปเลือกลูกเลย
แล้ว ถ้าให้เธอเลือกอ่ะเออสัก
เลือกสัก
ผม
คนหนึ่ง
คนนะ
เหรอ
เอาในค่ายอ่ะอยากเอาใครมาเป็นลูก
ในค่ายเหรอครับ
อยู่ในค่ายเด็กๆนะใหม่ๆนั่น
ในค่ายแล้วกันเธอ
แต่พี่แต่ว่าใครเลือกให้นิว
แหละ
ที่เหมาะกับเราที่แบบหล่นลงมาคือรู้เลยว่าเป็นลูกเราแน่นอน
แต่ว่านิวอ่ะเหมาะมีลูกผู้หญิงจริงๆแล้วอ่ะเนอะมันจะดูเป็นแบบคุณพ่อที่เลี้ยงลูกผู้หญิงได้ดีเออไม่ใช่ห่วงหรอกแต่ว่าจะพูดไม่ถูกอ่ะ
เออ ห่วงเหรอ
ใครดีอ่ะ
ใครดีอ่ะ
ออฟกับนิวจะเหมาะมีลูกผู้หญิง
เออแล้วเตใคร
แต่ว่าใคร
เตว่าใคร คิดนานเลย
คิดว่า
แล้ว
มองใครมองใครก่อนค่ะ
มองใครก่อนใครวะ
เดี๋ยวค่ายพี่
มองไปถึงใคร
มุกวรณิตแล้วกันครับเป็นลูก
โอ้โห มุกเลยเหรอ
เราดูแลเขาได้ใช่ไหม
มีมุกตอนอายุเท่าไหร่เอ่ย
เออเออเออ
เออเนี่ยก็จริงๆอ่ะมีน้องๆน่ารักแบบจากเด็กๆ
ก็ลองดู
เยอะทุกคนครับ
น่ารักหลายคนนะครับจริงๆเด็กในค่าย GMMTV ที่รับใหม่ที่เป็นเด็กผู้หญิงก็มีนะน้องบอลอะไรน้องบอลนี่
นนนี่น้องพรี
เด็ก
น้องพรีมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ย
มไอ้น้องเจ้าหญิง
น้องพรีมแบบอ๋อขอโทษครับตกใจวันนั้นผมไปเลี้ยงน้องพรีมมาน้องพรีมก็น่ารัก
น้องเจ้าหญิงเรา เออยังไงยังไง
เออน้องพรีมลี่น่ารักคือมีความเหมือนแบบเหมือนจะเรียบร้อยพูดน้อยแต่ว่าเขาจริงๆเขา
คิมบิลลี่ ไอ้พี่
ได้ไหมเป็นลูกใช่ไหม
มีความแมนความห้าวในตัวน่ารัก
ใช่ มีความเป็นรุ่นน้อง
เป็นลูก
มีความเป็นรุ่นน้องจุฬาด้วยเป็นรุ่นน้องบัญชีด้วย
อีกแล้ว
ก็สามารถจริงพูดคุยกันได้รู้เรื่อง
ใช่ใช่
เดี๋ยวรอดู
เตอีกนิดนึงเจมีไนน์เขาบอกว่าเขามั่นใจมากว่าเตต้องรักเขาเพราะว่าเขาเหมือน เหมือนโสดที่สุด
ก็อันนั้นมันเกิน
มันเกิน
พูดเล่นรักจะตายลูกเจมีไนน์อยู่ไหน
เออไม่อยู่
ก็อยู่ตรงนี้
เจ
ไม่อยู่ตรง
เมื่อกี้
มีไนน์
นี้
เจมีไนน์ไม่อยู่
รักเจมีไนน์ที่สุดเลยนะ
เออ
แล้วเอ
อ๋ออะไร
แล้วช่องตัวเองก็ไม่จำ
เป็นดาราเดลี่ด้วย
นี่กาบอกคุณอยู่ตรงนั้น
โอเคครับ
มันมีของเราด้วยเหรอ อ๋อ
เต ว่าประกาศออกสื่อเลยนะ
อะไรนะครับ
เออตรงไหน
ไม่แต่ถ้าพูดตรงๆนะแบบเขาเรียกว่าถ้าในทางที่มีเขาเรียก
personal นิสัยอะ
มันจะมี shadow กับ ถ้าในเชิง shadow ลึกๆอ่ะแต่ถ้าเตนิวใช่ไหม ข้างนอกอ่ะเป็น persona เตจะคล้ายเจมีไนน์มากกว่าแต่ shadow จะคล้ายโฟร์มากกว่าแต่นิวอ่ะ persona จริงๆข้างในคล้ายเจมีไนน์มากกว่านะ
แต่ว่าข้างนอกคล้ายๆโฟร์
ข้างนอกไม่รู้คล้ายโฟร์หรือเปล่าแต่ว่าข้างในคือจริงๆเจมีไนน์อ่ะลึกๆเลยมีความคล้ายนิวมากกว่าเตแต่ว่า
ทำไมกูอยู่เฉยๆแล้วกูไม่น่ารักเหรอ
เออ
อยู่เฉยๆ
อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
โอเคอ่ะ
พอดีขยับอยู่นั่นแหละ โอเคครับ
เอาได้ ตกใจ อ่ะพี่นิวถามถึงเรื่องพี่นิวบ้าง
อ่ะพี่นิวบ้างครับคุณ
ออกกำลังกายเห็นไปออกกำลังกายกับพี่พุทธเนาะเออยังไง
ได้ครับบ้า
ที่ไหนนะ
คะมันต้อง
ครับพี่พุทธครับพี่พุทธก็ไม่มีอะไรครับพอดีใช้เทรนเนอร์คนเดียวกันครับผมก็พอดีแบบก็แบบบางทีเวลามันไม่
อ่า
match กันก็เลยต้องไปเล่นร่วมกันครับก็เล่นร่วมกันหลายครั้งแล้วครับผม
เป็นไงบ้างพอไป ได้ฝึกงาน
ก็พี่พุทธก็ยังฟิตอยู่ครับผมก็แล้วส่วนเราเองก็เหมือนกับกำลังจะแบบ มีเวลาว่างช่วงนี้ก็แบบไปก็เรียกว่า up เขาเรียกอัปเกรดบ้างหรือว่าอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมอืม
ตอนนี้เป็นยังไงคะกี่แพ็คแล้วคะพี่นิว
อะไรนะก็มีครบอยู่แล้วครับผม
เออ
อุ้ยได้ดูได้โชว์คอนเสิร์ตได้โชว์ไหมได้เห็นไหม
เออจะได้เห็นไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
แต่เตโชว์แน่นอน
แต่พี่เตโชว์แน่นอน
เตก็โชว์ทุกวันอยู่แล้ว
เออแต่ก็ฟิตเต็มที่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ฟิตฟิตเรื่อยๆคือมีเวลาคือตอนช่วงที่แบบก่อนหน้านี้คือไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบไม่ได้เล่นแล้วก็ช่วงนี้ก็มีถ่ายละครบ้างมีอะไรบ้างยังมีแบบมีแก็บว่างอะไรก็พยายามไปให้มันเยอะที่สุด
ช่วงนี้เขาโหมเล่นเขาหุ่นดีขึ้นเยอะ
มันจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษไหมคะถึงต้องแบบว่านิวแบบ
เออเห็นฟิตขนาดนี้
ไม่
ไม่มีครับผม
ไม่มี ไม่มีครับขอบคุณครับ
<laughs> ไปตอบแทนแล้วเหรอ
ไม่มีครับขอบคุณครับ
เลย ก็ฟิตไว้แบบเป็นพรีเซนเตอร์เนาะเออ
อ่าใช่ครับผม
อ่ะโอเค
พี่จะ
โอเคครับ
ขอบคุณครับไอ insert ก่อน